10สัญญาณที่รู้ว่า คุณตื่นรู้แล้ว คุณเริ่มที่จะเป็นคนที่แบบว่ามีแสวงหาด้านจิตวิญญาณ มีคนยกระดับจิตวิญญาณตัวเอง อย่ามาบอกนะไอ้พวกคำนี้นะคนส่วนใหญ่จะชอบเอามาโชว์นะคำประเภทที่ว่าฉันไม่อยากมาเกิดแล้ว
อ
หรือคำประเภทที่ว่า
ืม
ฉันไม่ใช่เป็นคนโลก ฉันไม่ได้เป็นแล้วก็แบบแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เป็นสัญญาณเลยว่าไม่ได้ตื่นรู้จริง
อืม
ๆ คือ ดูถูกคนอื่น
อืม
ดูว่าเนี่ยโลภ ตัดสินคนอื่น ประณามคนอื่น แล้วก็
อืม
พูดง่ายๆในระหว่างตัดสินคนอื่น ก็ยกตนเหนือท่าน
อ
ยกตืนข่มท่านเข้าใจไหมนี่รู้ได้เลยว่าคนเราไม่ได้ตื่นรู้ด้านจิตวิญญาณคนคนนี้โอเคไหมเพราะฉะนั้นอย่าไปหลงเชื่อนะครับ
ม
เวลาใครที่ชอบทำตัวธรรมะธรรมโมเกินเหตุธรรมะธรรมโมแบบในแนวที่ว่ายกตัวเองเหนือเขาว่าฉันธรรมะธรรมโม
ข่มคนอื่น
กว่าเธอนะ
อืม
เธอนี่ อะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาคุยกันเรื่องนั้นดีกว่านะครับ intuitive increase intuitive ability and psychic experience เช่นมีแบบเริ่มที่จะแบบมีลางสังหรณ์เริ่มที่จะแบบว่าไม่ใช่ลางสังหรณ์อย่างเดียวแต่ว่าอยากรู้เริ่มที่จะแบบว่ามองเห็นมองตาทิพย์เริ่มที่จะมีเซนส์ว่าคนอื่นคิดอะไร
อืมอืม
เริ่มที่จะมีแบบอะไรอ่ะ พูดง่ายๆตาที่3เริ่มเปิดนะครับอันนี้ก็คืออันที่2คือ
อืมอืม
a pull towards spiritual practice like meditation or yoga เริ่มที่จะอยากทำสมาธิมากขึ้น
อ
เริ่มที่จะอืยากอยู่คนเดียว
ม
เริ่มที่จะอยากอยู่นั่งสงบสงบ นะครับคุณอันนี้คุณเริ่มรู้แล้วว่าหรือทำโยคะนี่เป็นเริ่มอยากฝึกโยคะนะครับ เริ่มที่จะอยากฝึกร่างกาย นี่แหละคือเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อนี่ฉันเริ่มตื่น เริ่มที่จะอยากตื่นรู้ด้านจิตวิญญาณ มันมีความอิ่มเอมเติมเต็มอย่างหนึ่งนะที่มันเหนือเงินนะครับ
อืม
ผมบอกความลับหนึ่งข้อเกี่ยวกับเรื่องเงินนะทุกคนความลับหนึ่งข้อเกี่ยวกับเรื่องเงิน ยิ่งคุณโหยหาไล่ล่ามันเท่าไหร่
อืม
คุณยิ่งจะขาดมันเท่านั้น แต่ถ้าคุณเปลี่ยนยกระดับจิตวิญญาณตัวเอง คุณจะยิ่งเติมเต็ม เงินมันจะวิ่งเข้าหาคุณเอง
อืม
เข้าใจไหมสิ่งที่ผมสอนนี่ข้อหนึ่งเลย ข้อหนึ่งของการที่จะทำเงินให้หลั่งไหลเข้าของคุณก็คือ จงหยุดเป็นคนขาด เป็นคนรู้สึกขาด วิ่งตามหาเงิน หยุดซะเพราะมันทำให้คุณไม่เติมเต็ม
อืม
เรื่องเงินมันเรื่องเล็กคุณถ้าคุณมีจิตเป็นคนมีจิตวิญญาณสูงคุณดึงดูดได้ตลอดเวลา เรื่องมันเสกได้เสกได้เรื่องเงินเรื่องเล็กจริงๆนะผมบอกเรื่องแบบเรื่องง่ายเลยคนส่วนใหญ่ไปทำให้มันเป็นเรื่องยาก เรื่องเงินคือเรื่องพลังงานข้อ2จิตไปจดไปข้อ2นะครับ เงินมันลิงก์กับพลังงาน 100% แปลว่าถ้าคุณเปลี่ยนพลังงานเปลี่ยนยกระดับจิตวิญญาณของคุณ เป็นคนที่พลังงานสูงตลอดเวลาเงินจะหลั่งไหลเข้าหาคุณข้อนี้ผม confirm 100% เรื่องพลังงานคือพลังเงิน โอเคไหมเพราะทุกสิ่งในโลกนี้คือพลังงานอยู่แล้ว ในเวลาเงินของคุณมัน manifest ออกมาเป็นแบบไหน นั่นแหละรู้ได้แล้วว่าพลังงานของคุณคือแบบไหน
อืม
พลังงานสูงก็เงินสูง พลังงานต่ำก็เงินต่ำจบไหม จบข้อนี้ผม
อืม
confirm มันปรากฏผลในชีวิตของผมเองตลอดเวลานะครับมันเป็น
อืม
แล้วลูกศิษย์ที่มาเรียนก็เหมือนกันนะลูกศิษย์ที่มาเรียนเขาจะบอกเลยเวลาเขาเข้ามาบัณฑิตยูนิเวอร์สเรียนอยู่ก็เงินเข้าใช่ไหมแนตตี้ก็
ใช่
ใช
บอกใช่ไหม
เข้าใช่
่
เมื่อไหร่
ลูกศิษย์อาจารย์ก็เงินเข้าเพียบเลยก็ล่าสุดก็เงินเข้า
เมื่อไหร่ล่าสุดทำอะไร
ก็ Today เป็นทองนะคะ
ทำอะไรทำ
สร้างแบรนด์พรีเมียมปรับลุค
อ๋อแล้วทำไงอ๋อที่เงินเข้าระหว่างเรียน
ก็เงินเข้า ใช่
โอเคนี่แหละคนที่มาเรียนกับผมนะครับในคอร์สเยอะมากเลยที่บอกว่าวันนั้นถูกลอตเตอรี่วันนั้น
อ๋อลอตเตอรี่ด้วย
ลูกค้าสั่งของลูกค้าสั่งของเป็นหลักแสนหลักล้านมีเต็มไปหมดเพราะว่าอะไร
อืม
เวลาเขาเลิกกังวลสักทีเวลาแบบว่าพอเข้ามาในบัณฑิตยูนิเวอร์ส เขาจะไม่กังวลแล้วเขามาอยู่ในคลื่นอีกแบบหนึ่ง
อืม
พอเลิกกังวลปั๊บ จักรวาลส่งของมาให้คุณได้
อืม
ผมไม่ได้พูดแบบมั่วนะทุกคนผมไม่ได้พูดอะไรเลื่อนลอยไม่ได้เอาจักรวาลอะไรมายกเมฆขึ้นมานะทุกอย่างมีที่มาทุกอย่างที่ผมสอนเป็นสัจธรรมทุกอย่างที่ผมสอนคือเป็นข้อมูลที่ถูกจูนมาไม่ใช่ผม ไม่ผมจูนเองหรือไม่ก็คนอื่นจูนนะครับจูนจากข้อมูลกับมหาปัญญาที่ดีที่สุดผมจะบอกเลยว่ายิ่งคุณพลังงานสูงเท่าไหร่เงินยิ่งหาง่าย ยิ่งคุณเอาความกังวลออกไปเท่าไหร่ จักรวาลจะส่งของดีๆมาให้คุณได้ง่ายขึ้นคุณจะรู้สึกว่าคุณโชคดีมากขึ้น โอเคไหมเพราะฉะนั้นข้อ2รักษาพลังระดับพลังงานนี่เป็นเหตุผลที่ผมสอนเรื่องของจิตวิญญาณไปด้วยเรื่องเพราะว่าเวลาคุณ ถึงแม้มีเงินแต่ว่าไม่มีพลังงานก็ไม่โอเค ผมบอกได้เลยทุกคนฟังดีๆนะ สิ่งที่ผมสอนเนี่ยเรากำลังเปลี่ยนประเทศด้วยกัน มันไม่ค่อยมีใครสอนเลย ที่ลิงก์พลังงานกับพลังเงินยกระดับจิตวิญญาณ แล้วคุณอิ่มเอมเติมเต็มมีความสุขในชีวิตมีพลังชีวิตตลอดไปคุณเคยเห็นไหมคนที่แบบ50แล้ว40 50แล้วก็แบบเซ็งกระตายรอวันเกษียณรอวันตายรอไม่อยากอยู่แล้วไม่อยากมีชีวิตแล้ว มันน่าสงสารไหมคนแบบนั้นนะมันเป็นแบบนั้นไม่ได้นะมันเสียอะไรเสียชีวิตที่มาเกิดอะเสียชาติมาเกิดอะเข้าใจป่ะจริงๆอะคุณรู้ไหมคนเราสามารถทำความสำเร็จ สร้างความสุขอะไรได้ ในช่วง10ปีอะแม่ง สตีฟ จ็อบส์สามารถเปลี่ยนโลกหรือคนธรรมดาผมทำตัวให้เป็นพันล้านได้ภายใน10ปีอะและในระหว่างนั้นทำงานน้อยมากแล้วมีความสุขมากใน10ปีอะคุณคิดดูมนุษย์สามารถทำอะไรได้บ้างใน10ปีเราจะไม่ควรจะเสียเวลาอะไรทั้งสิ้นกับชีวิตของเราอะเราไม่ควรจะเสียเวลาทางทั้งสิ้นเลยเพราะคุณสามารถทำอะไรได้อีกเยอะแล้วคุณจะมีชีวิตจนถึง100ปีอ่ะเข้าใจไหมทุกคนคุณจะมีชีวิตจนถึง100ปีคุณต้องเก็ตเรื่องนี้เพราะฉะนั้นนะครับทุกคนเรียนวิชาที่จะทำสร้างพลังงานให้ตัวเองแล้วคุณจะมีแต่ความสุขเวลาคุณมีพลังงานเนี่ยคุณจะมีสุขภาพที่ดีด้วยเพราะฉะนั้นคนที่มันสุขภาพไม่ดีเพราะพลังงานต่ำมันไม่ movement เข้าใจป่ะเวลาคนพลังงานต่ำเนี่ยเป็นเพราะพลังงานคุณ stuck อยู่ข้างในร่างกายของคุณคุณไม่มี movement ไม่มีการเคลื่อนไหว
เครียดด้วย
ใช่ วิธีการที่จะทำเงินวิธีหนึ่งอ่ะอยากจะรู้ไหมที่จะทำให้พลังงานคุณเคลื่อนไหวได้ทันทีอ่ะ เดี๋ยวผมจะบอกให้ แชร์กันก่อนดีไหมแชร์กันอีกสัก2แชร์ดีไหมครับ
ดี
วันนี้จะมาคุยเรื่องเงินแล้วก็ลุยเรื่องพลังงานเพราะ2อย่างนี้มันลิงก์กันมากเมื่อกี้ให้ไป2ข้อแล้วนะเขียนให้เขาหน่อยได้ไหมเขียนให้เขาหน่อย2ข้อนั้นนะ
ได้
โอเคอ่ะขอบคุณมากเลยนะ ปล่อยวางไม่ได้ค่ะอาจารย์วิภาวันแก้วฉายบอกโอเคถ้าพูดคำงั้นเปลี่ยนคำอย่างแรกเลยเปลี่ยนคำก่อน เวลาคุณพูดอะไรก็ตามที่มันเปลี่ยนบอกว่าตัวเองทำไม่ได้มันกำลัง freeze มันกำลังเอาความจริงนั้นเข้าช่องแข็ง คุณกำลังบอกว่านั่นคือความจริงในชีวิตฉัน คุณจะต้องเปลี่ยนความคิดคุณก่อนคุณจะต้องเปลี่ยนคำพูดคุณก่อนโอเคไหมเปลี่ยนคำพูดบอกว่าฉันกำลังปล่อยวางได้ ฉันกำลังเริ่มปล่อยวางเป็นนี่พูดคำนี้สิ ฉันกำลังภาวนาฉันกำลังเริ่มปล่อยวางเป็น มันก็ยังเป็นความจริงอยู่นะมันก็ยังเป็นความจริงอยู่นะมันไม่ได้โกหกตัวเองนะมันก็ยังเป็นความจริงอยู่เดี๋ยวค่อยๆเปลี่ยนทีละนิดทีละนิดโอเคไหม ครูแอลลี่บอกได้รับพลังงานสูงจากอาจารย์ทุกวันค่ะขอบคุณมากวิภาวันบอกแชร์แล้วค่ะอาจารย์ขอบใจมากนิดหน่อยบอกแชร์แล้วค่ะ สวัสดีครับ ครูเจนิสจริงครับไปบัณฑิต universe เปลี่ยนพลังงานทันทีเลยสวัสดีจ้ะทุกๆคนนะครับผมอยากจะให้กำลังใจทุกคนนะครับที่มาฟังนะ ทุกคนสามารถเป็นคนที่มี Impact ต่อโลกได้เป็นผู้นำคนอื่นได้เป็นคนที่มีอิทธิพลในทางดีต่อคนอื่นได้เริ่มจาก เล็กๆก็เราได้นะครับตอนแรกผมก็เริ่มแบบเล็กๆเราสามารถที่จะเพิ่มพลังความการมีอิทธิพลในความคิดได้นะครับแล้วก็ เป็นแสงสว่างต่อโลกนี้ต่อตามใดที่คุณเริ่มแบบเล็กๆแล้วไม่ต้องไป attract แรงต้านเข้ามา พยายามอย่าไปสอนคนที่ไม่อยากฟังเรานะครับไม่ต้องไปสนใจเขา เราช่วยคนที่เราช่วยได้ที่เขาต้องการความช่วยเหลือหรือต้องการความรู้ประเภทนั้นนะครับทุกคนสามารถไปทุกคนที่ฟังอยู่นะผมรู้ว่าทุกคนมีความปรารถนามีความอยากโตมีความอยากความสร้างคุณค่าให้กับโลกนี้คุณมีความอยากที่จะ มีความอยากที่จะแบบยกระดับจิตวิญญาณ
ช่วยเหลือผู้อื่น
ใช่แล้วก็มันมากับช่วยเหลือผู้อื่นก็มามันมาพร้อมกับ การที่จะยกระดับจิตวิญญาณของตัวเองนะครับแล้วก็ บอกไว้ก่อนเลยถ้าเกิด นั่นเป็นความโหยหา ฟังนะ นั่นเป็นความโหยหา ของทุกวิญญาณที่มาเกิด ผมแนะนำเลยนะใครยังไม่ได้เรียนคอร์ส Spiritual Leader วันนี้ยังราคาแบบโอ้โหหมื่นนิดๆอ่ะก็โอ้โหตอนแบบ แล้วคนลงมาเยอะมากเร็วมากนะเรากำลังเปลี่ยนประเทศด้วยกันคอร์สชื่อนี้นะจำไว้ Spiritual Leader 101 นะครับใครยังไม่ได้ลงตอนนี้เลยใคร จะเขียนว่า101 CF 101 ก็ยังได้นะครับถ้าใคร CF ตอนนี้เนี่ย ให้ราคายังราคาพิเศษปกติ 30,000 แล้วนะครับราคา 30,000 เหลือแค่
ใช่
เหลือแค่เท่าไหร่นะ
12,900 บาท
ว้
ราคา
อืม
าวราคาดีมาก
พิเศษวันนี้
อืม
ใครที่อยากได้ราคาคอร์สนี้คอร์ส Spiritual Leader ในราคา 9,900 บาท ให้คุณ CF แพ็คคู่นะคะ
อ่า
คอร์สนี้กับอีกคอร์สหนึ่งนะ คุณจะได้ราคาพิเศษเลยเนาะ
ใช่ แนะนำอ่ะแนะนำคอร์สสัมผัสที่7ถ้าใครอยากมาเจอผมวันที่7เดือน7นะ หรือว่าเรียนออนไลน์ก็ได้อ่ะถ้างั้นเรียนออนไลน์ถ้าแนะนำคอร์ส
สัมผัสที่ 7 วันที่
สัมผัสที่7
7 เดือน 7 ถ้าออนไลน์นะคะ
ครับ
17,900 บาท
อืม
นะถ้าคุณอยากจะมาสดเพิ่มอีก 10,000 บาท แล้วมาเรียนสดวันที่ 7 เดือน 7 นะคะแพ็คคู่ก็จะอยู่ที่
ใช่
27,777 บาท
โอ้เลขสวย
ใช่ 27777นะเป็นแพ็คคู่
โอเค ถ้าใครอยากจะได้แบบมาเช็คกันจริงๆมาเจอตัวไม่รู้แล้วทำคำทางไม่ถูกอะไรเงี้ยมา group coaching เลยดีกว่าผมจะ group coaching อีกแค่ครั้งเดียวนะครับทุกคนมันน่าจะเต็มเหลือแค่ไม่กี่ที่แล้ว
เดือน 7
ก็
ใกล้เต็มแล้วค่ะ
ใช่เดือน 7 ใช่
เดือนมีเดือน 7นะมีเดือน7เป็นเสาร์อาทิตย์มี1คนแล้วก็เป็นวันธรรมดามีได้อีก1คนนะครับก็ รุ่นละคนน่าจะจบแล้วนะครับแล้วก็จะเปิดอีกเมื่อไหร่ไม่รู้แล้วไม่อยากเปิดแล้ว
ครั้งสุดท้าย
กำลังจะเต็มมาก
<laughs> ครั้งสุดท้าย
ไม่มีที่
นะคะ group coaching นะคะ ราคาเต็ม 400,000 บาทนะคะ ถ้าสนใจนะลงทะเบียนวันนี้ราคาพิเศษ 280,000 บาทเท่านั้น
90,000 290,000
290,000 บาท 290,000 บาท จากราคาเต็ม 400,000 บาทนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาลงกันเลย
แล้วคน
เพราะว่า
ใช่
อาจารย์จับมือทำเลยนะ และช่วยคิดให้คุณเลยวางแผนกลยุทธ์ให้คุณเลยว่า ตรงไหนที่เป็น key สำคัญที่สุดที่แบบเปลี่ยนแล้วคือก้าวกระโดดเลย
ใช่
บางทีบางคนเนี่ยมองไม่ออกนะว่า พยายามมาตั้งนาน คิดมาตั้งนาน ไปลงทุนกับหลายเรื่องหลายล้านบาทมาก แต่ว่าไม่รู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันแบบเหมือนแค่จุดนิดเดียวอะ
เนี่ยแต่อย่างคนนี้เขามาเจอผมก็ มา private coaching ไงก็มา private coaching ก่อนแล้วลง mentor แล้วก็ลงพรีเมียมนะชูรี่เปลี่ยนชีวิตเลยอ่ะแต่ก่อนทำออนไลน์ไม่เป็นอ่ะตอนนี้แบบว่าเป็นหลายสิบล้านแล้วมั้งตอนเนี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
20
ไม่ธรรมดานะ เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผมบัณฑิต อึ้งรังษีสวัสดีครับ